สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ เชื่อว่าแฟนๆของนักร้องหนุ่มคนนี้ที่กำลังดูช่องเราอยู่ต้องมีอยู่เยอะแน่ๆเลยเกาะติดข่าวของเราในวันนี้ให้ดีค่ะ เพราะเราจะนำเอาข่าวของซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจวัยทีนทั่วโลกอย่างจัสตินบีเบอร์มาฝาก กับงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของการมาถึงของคอนเสิร์ต Justin Bieber Believe Tour 2013 ที่จัดขึ้นณลานเอเทรียม 2 ชั้น 1 เซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวันก่อน คอนเสิร์ตนี้ถือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยและเป็นที่แรกในทวีปเอเชียอีกด้วยค่ะ
I like to be everything you want. Hey girl, let me talk to you.
โดยคอนเสิร์ต Justin Bieber Believe Tour 2013 จะมาเปิดการแสดงที่เมืองไทย โดยตามตารางการทัวร์นั้นประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกในเอเชีย ต่อจากการทัวร์ในสหรัฐอเมริกา ซึ่ง Justin Bieber ได้เตรียมเพลงฮิตมากมายทั้งเก่าและใหม่ อาทิ Baby Never Say Never Boyfriend Believe และอีกหลายๆเพลง พร้อมแดนเซอร์ที่จะขนกันมาแน่นเวทีและโปรดักชันที่จัดเต็มอลังการแบบสุดๆค่ะ เตรียมพบกับศิลปินวัยทีนที่ฮอตฮิตที่สุดในขณะนี้ จัสติน บีเบอร์ กับการทัวร์คอนเสิร์ตที่เหล่า Belieber ทั่วโลกรอคอย กับ Justin Bieber Believe Tour 2013 ในวันพฤหัสบดีที่ 26 กันยายนนี้ ที่ Impact Challenger 3 เมืองทองธานี เปิดขายบัตรอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ มาต่อกันอีกหนึ่งข่าวกับการมาเยือนเมืองไทยในงานเปิดศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีประจำประเทศไทย ของเบคอายอนนักร้องสาวเสียงสวยสังกัด JYP Entertainment เจ้าของซิงเกิลล่าสุดกับ A Good Boy ที่เพิ่งปล่อยออกมาให้ได้ชมกัน ซึ่งเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมเธอบินตรงมาเยือนเมืองไทยเป็นครั้งแรก ในฐานะเป็นตัวแทนของศิลปินเกาหลีร่วมงานเปิดตัวศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีประจำประเทศไทยค่ะ
오늘도 날 아름답게 해. 이불보다 나를 포근하게 안아줬는
ซึ่งศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีนี้ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิท ซึ่งนอกจากจะสร้างขึ้นเพื่อแสดงความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับเกาหลีแล้ว ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมเกาหลีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ศิลปะ ธรรมเนียมประเพณี ภาษา อาหาร ดนตรี รวมไปถึงเรื่องราวในวงการบันเทิงเกาหลี โดยมีสนธยาคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม จอห์นแจมัน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทย และโจฮยอนแจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม กีฬาและการท่องเที่ยวสาธารณรัฐเกาหลี เป็นประธานในพิธีร่วมเปิดป้ายศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีประจำประเทศไทยอีกด้วยค่ะ
언제나 소녀죠.
และแล้วก็ถึงเวลาของเบคอายอนที่จะมาอวดพลังเสียงด้วยเพลง That Woman เพลงประกอบละครจากเรื่อง Secret Garden ตามมาด้วยเพลงจากอัลบั้มแรกของตัวเอง Love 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 แล้วปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งเพลงประกอบละครที่เธอเคยร้องเอาไว้กับเพลง Daddy Long Legs ต่อด้วยประธานในพิธีเบคอายอนและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมปรุงบิบิมบับหรือข้าวยำเกาหลี หลังจากเสร็จสิ้นในช่วงของพิธีการแล้วสาวเบคอายอนก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน อย่างเรียบง่ายถึงการมาเยือนเมืองไทยครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
얼마나 얼마나 너를 이렇게 바라만 보며 혼자 이 바람 같은 사랑 이 거지 같은 사랑 계속해야 네가 나를 사랑하겠니? Oh, I got love, love, love with you, you, you. Oh, I got love, love, love with you. 사랑이겠죠. 이런 내 마음은 사랑이겠죠. 부족하지만 눈을 감아도 귀를 막아도 그대.
네, 안녕하세요. 백아연입니다. 오늘 이렇게 태국 한국문화원에 와서 공연하게 돼서 너무너무 기쁘고요. 영광스럽게 생각하고 공연 잘 열심히 하겠습니다. 감사합니다. 오늘 한국문화원이 개원이 돼서 그 개원 축하를 하기 위해 오늘 오프닝 공연을 했었는데요. 네, 그것 때문에 왔어요. 태국 굉장히 좋고요. 그리고 만나시는 분들마다 너무 반갑게 대해주시고 친절하게 대해주셔서 되게 뭔가 마치 우리나라에 있는 것 같은 기분이 든다고요. 네, 되게 친절하게 대해주셔서 너무 감사드립니다.